สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ ครับ ครับมื้อนี้ทางช่องเชียงยาพาเลาะกามีแนวทางครับ แนวทางมาฝากมาต้อนครับ ให้ FC เบิ่งเนาะครับเนาะครับสำหรับตัวเลขครับ ครับมื้อนี้เป็นตัวเลขของเก๋ใหญ่เมืองทองแหละครับ เป็นลาวพัฒนาเด้อครับเด้อครับ ครับขอขอบพระคุณหลายๆครับสำหรับผู้เข้ามาแล้วครับกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามเนาะครับเนาะครับเพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางครับ ไปสู่ไปนำกันเรื่อยๆครับสำหรับตัวเลขลาวพัฒนาครับ อันนี้เป็นเลขสูตรเลขคำนวณครับ ของลาวเนาะครับเนาะครับ ครับสำหรับชุดนี้เป็นของเก๋ใหญ่เมืองทองแหละครับสำหรับตัวเลขเก๋ใหญ่ก็ให้มาแล้วครับ ตัวเลขงามๆครับเพิ่นส่งมาแล้วครับ เอาก่อนจะเข้าไปเบิ่งงวดต่อไปก็มาเบิ่งงวดที่แล้วก่อนครับสำหรับงวดที่แล้วของเก๋ใหญ่เมืองทองครับ วันที่ 8 มกราเป็นวันพุธเนาะครับเนาะครับ เก๋ใหญ่รูดไปที่0กับ6ครับกลมเด่น6ครับก็มีแค่นี้ตัวเลขเนาะครับเนาะครับก็หลุดไปครับเลขหลุดครับ เพราะว่าเลขมันออก เลขที่ออก7 7 4 4 4 9ครับ74เป็นเลขล่างเนาะครับเนาะครับเลขล่างครับบ่มีจักหางแหละครับอยังงั้นมีแต่6ครับ49ครับเป็นเลขบนครับ ครับสำหรับตัวเลขเพิ่นให้มาก็มี0กับ6แหละครับเลขวิ่งเลขรูดครับเอาไปรูดน้อยๆครับเลขสะอาดสะอาดตาเนาะครับเนาะสำหรับเลขเก๋ใหญ่ครับ เลขวินครับเลขวินของเพิ่นก็49แหละครับไอ้94ครับ9460ครับ9ก็มา4ก็มาแหละครับ มาถึง2แหละครับ9กับ4กอดข้อกันมาครับใกล้กันพร้อมครับ ติดกันครับแต่ว่าเพิ่นบ่จับมาครับเฮาก็เขียนไปนำกันเนาะครับเนาะครับสำหรับตัวเลขของเพิ่นเพิ่นจับก็เป็นจับ0กับ6ซะครับก็เป็นเลขสูตรเลขคำนวณของเพิ่นครับเพิ่นออกมาแบบนี้ครับ0กับ6ติดอยู่ท้ายพุ่นครับ ครับสำหรับเลขที่ออกกับ7449 7449 49ครับ49เข้ามาครับ เลขจับคู่6คู่ของเก๋ใหญ่เก๋ใหญ่ให้ไปที่63 64ครับบ่แม่น74หลุดแต้มหนึ่งครับ เป็น64 65 06 08 40ครับจับคู่หลุดครับ เลขหลุดหลุดคือกันครับ ถ้าเลขรูดหลุดก็หลุดมานำกันเนาะครับเนาะครับ ถ้าหลุดจับบ่แม่นก็บ่แม่นครับ บางเที่ยบางที่ FC อาจสิมีผู้แม่นก็มีครับ เพราะว่ามีเก้ากับ4อยู่ครับ แล้วก็เลข 3 ตัวให้มาสองหาง 608 964 คือเก่าครับ 964 คือเก่าครับ บ่แม่น 44 เนาะครับเนาะครับ 4 ของเพิ่นก็ติดมาอยู่ครับ ติดมาหลาย แต่ว่าเพิ่นก็บ่จับมาให้เนาะครับเนาะครับ เอา มันเป็นเลขสูตรของเพิ่นครับ เอา เข้าไปเบิ่งนำกันครับ ต่อไป เพิ่นว่าเอาไปโชคไปหมานไปร่ำไปรวยเลยครับ ครับ เป็นงวดวันที่ เป็นงวดวันที่ 10 ล่ะครับ วันที่ 10 เนาะครับเนาะ ครับ ครับ ขอขอบพระคุณหลายๆ นะครับเด้อ สำหรับการกดไลค์ให้ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงล่ะครับ ครับ เข้ามาติดตามมาเบิ่งไปนำกันครับ สู้ไปนำกันเรื่อยๆ ครับ สำหรับตัวเลขครับ ครับ เป็นลาวพัฒนา ลาวพัฒนาของเจ๊ใหญ่ครับ วันที่ 10 มกรา ปีใหม่แล้วครับ เอาใส่ปีใหม่ครับ ยังเป็นเดือนของปีใหม่อยู่ครับ ครับ สำหรับเลขรูด เจ๊ใหญ่รูดไปที่ อันนี้เลขรูดครับ รูดไปที่ 7 ครับ 7 7 กับ 3 ครับ ครับ สำหรับเลขวินครับ เลขวิน เอาไปวินเอาเด้อครับเด้อครับ มักก็จัดครับ สำหรับเลขวิน 3 4 3 4 1 7 ครับ 3 4 1 7 1 กับ 7 กอดข้อกันมาครับ 1 กับ 7 มักกะจั่งว่ากันไปครับ เลขสำหรับเลขวิ่งเลขรูด จับคู่หกคู่ครับ มีหกคู่นะครับเด้อครับ หกคู่ มี 37 37 39 39 ตัวสุดท้ายก็ 3 ก็เป็น 30 ล่ะครับ อยู่ในนี้บ่มีแล้วครับ 30 เอา แต่ว่าติด 3 มาครับ เอา 3 มาเป็นหลักของเพิ่นครับ 4 7 7 4 ครับ 74 74 74 78 78 75 ครับ มี 6 คู่ครับ มี 6 คู่ ครับ นี่เป็นลาวพัฒนาครับ ลาวพัฒนาประจำวันที่ 10 ครับ ชุดนี้เป็นของเจ๊ใหญ่ครับ เจ๊ใหญ่เด้อครับเด้อครับ ครับ เด่นไปที่ 7 ครับ เด่นไปที่ 7 สำหรับเลขวิน 3 4 1 7 เอาไปจับวินครับ เอาไปจับวินเด้อครับเด้อครับ เลข 3 ตัวเจ๊ใหญ่ให้มากับโอ้งามนะครับ เอามาเบิ่งเลข 3 ตัวครับ ให้มาสองหางครับ 7 0 4 4 4 3 4 4 4 3 ครับ สวยงามครับ สวยงาม อันนี้เป็นของเจ๊ใหญ่ เจ๊ใหญ่ครับ เจ๊ใหญ่ เจ๊ใหญ่เมืองทองเนาะครับเนาะครับ ถือว่างามอยู่ครับ เลขเจ๊ใหญ่งวดที่แล้วครับ งวดที่แล้ว แต่ว่าจับผิดครับ มีเป็นเลขสูตรของเพิ่น เฮาก็บ่ฮู้จักเนาะครับเนาะ ว่ามันสิออกตัวใดครับ ครับ นี่เป็นลาวพัฒนาเด้อครับเด้อครับ งวดประจำวันที่ ลาวพัฒนาประจำวันที่ 10 ล่ะครับ วันที่ 10 เอาแคปหน้าจอไว้ครับ ชุดนี้เป็นของเจ๊ใหญ่ เจ๊ใหญ่เมืองทองครับ ครับ สำหรับตัวเลขของเพิ่นรูดไปที่ 7 กับ 3 ล่ะครับ 7 กับ 3 เนาะครับเนาะครับ เลขวินก็มี 3 4 1 7 ครับ ติด 1 ไว้อยู่ครับ 1 มางามๆเด้อครับเด้อครับ 1 กับ 7 ของเพิ่นก็มาอยู่ครับ 37 39 30 ตัวแรกของเพิ่นล่ะครับ 37 ของเพิ่น กลมเด่น กลมเด่นไปที่ 37 ครับ 74 นี่เป็นตัวรองครับ ติด 7 ไว้ครับ ติด 7 ไว้ 30 74 78 75 ครับ เอาแคปหน้าจอได้เลยครับ ที่นี่ครับ เสร็จสิ้นแล้วครับ สำหรับตัวเลขเอามาต้อนมาฝาก โชคๆ มันๆ ร่ำๆ รวยๆ ครับ ครับ ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะครับเนาะ ครับ บ่ต้องคิดอิหยังมากมายครับ ครับ อันนี้เป็นเพียงตัวเลขครับ ครับ พิจารณาเอาครับ สำหรับผู้มักครับ ผู้ขัดก็ผ่านแล้วครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายแล้วครับ ทางช่องก็ขอลาพี่ลาน้องนะครับเนาะ ครับ โชคๆ มันๆ ร่ำๆ รวยๆ ครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ